สวัสดีค่ะ วันนี้โมเมขายที่ดินมาอยู่พิกัดตำบลบึงคอไหอำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ตรงนี้เรียกว่าคลอง 12 ค่ะ ฝั่งตะวันตกเนี่ยค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแบ่งขายที่ดินแปลงนี้ แบ่งแปลงเนื้อที่ดิน 4 ไร่ถึง 5 ไร่ค่ะ ที่ดินแปลงนี้เหมาะมากๆเลยที่จะทำโกดังทำบ้านจัดสรรคือเหมาะมากๆ แล้วก็ถนนในแปลงกว้างถึง 9 เมตร ถือว่ากว้างมากๆ บรรยากาศดีมากค่ะ อยู่ด้านหลังเลยนี่ค่ะนี่ให้ทุกท่านชมบรรยากาศนะคะนี่แปลงที่ดินตอนนี้กำลังทำนาอยู่ค่ะ ข้อดีของการทำนาก็คือไม่ให้ที่ดินรกร้างค่ะนี่ค่ะ ที่ดินแปลงนี้ก็ แค่ธงอย่างเดียวก็ดูอลังการแล้วค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ถนนในแปลงก็กว้างมากๆ ห่างจากรังสิตนครนายกถึงที่ดินประมาณ 2.8 กิโลเมตร ห่างลำลูกกาประมาณ 11 กิโลเมตรโดยประมาณค่ะ เนื้อที่ 4 ไร่ถึง 5 ไร่แบ่งขายค่ะ ราคาอยู่ที่ไร่ละ 2 ล้านบาท ใครมาก่อนเลือกก่อนได้เลยค่ะ ราคาเท่ากันหมดเลย แปลงละ 4-5 ไร่ค่ะ นี่ค่ะ แค่ถนนก็อลังการมากๆเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ใกล้กับวัดโสภณารามนะคะ แล้วก็อยู่ ใกล้กับอบต.บึงคอไหค่ะ เนี่ยค่ะ ราคานี้ถือว่าถูกมากๆเลยค่ะ ที่ดิน เป็นโฉนดครุฑแดง ค่าภาษีค่าโอนผู้ขายเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าโมเมจะ ลงคลิปมุมสูงให้ทุกท่านได้ชมกัน ด้านนู้นก็จะเป็น บ้านจัดสรรค่ะ เป็นหมู่บ้านเนี่ยค่ะ เหมาะมากๆเลยทำโกดัง ทำบ้านจัดสรร เนื้อที่ แบ่งขาย 4-5 ไร่ค่ะ ที่ดินสวยมากๆ ความลึกก็ประมาณ 30 เมตร นาก็กว้างมากๆ คือที่ดินสวยมากๆค่ะ ถ้าสนใจสามารถที่จะเข้ามาชมที่ดินของเราได้ทุกวัน จะเห็นเป็นธงสีแดงสีฟ้าแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ หรือทักมาสอบถามรายละเอียดกับโมเมได้ค่ะ เนี่ยค่ะ โดรนกำลังจะบินผ่านเราไปค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะ ให้ทุกท่านชมคลิปมุมสูงนะคะ สำหรับวันนี้โมเมไปก่อน สวัสดีค่ะ